เราอยู่ที่บ้านใครก็ไม่รู้ครับ ว้าว บ้านช่างนุ ได้เวลาถอนแล้ว
อยู่นั่นถอนไม่ได้แล้วอันนี้ถอนได้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน โอ้เพิ่งจะมาครั้งแรกครับบ้าน ช่างนุคาวดิโอ ตอนนี้ย้ายรถมาอยู่นี่แล้วครับ โดนพระไล่ครับ <laughs> ไม่ยอมจ่ายค่าเช่าครับ <laughs> เอา จะไปไหนอ่ะ มาถึงสตาร์ทรถเลย เออที่นี่ก็โล่งอยู่นี่ช่างนุ ไม่ถมหมดตรงนี้นะ ฮะ ถมเลยถมเสร็จก็ สร้างโคม ไว้จอดรถ แล้วก็ ทำเครื่องเสียงอยู่นี่แหละ
มีหลายที่ว่าจะทำทางนู้นทางนู้นถมไว้หมดแล้ว
อืม อันนี้เสร็จยังนี่ อ๋ออันนี้ยกตู้ขึ้นข้างบนนู่นนะ อืม จะได้วิ่งงานไหมเนี่ย อีกกี่วันเสร็จ
ต้องวิ่ง
ฮะ
ต้องวิ่ง
เอา ต้องวิ่งวะ ไหนดูสิ
ตรงรุ่น
หืม
ตรงรุ่น
อะไรตรงรุ่น
เอาหน้าจอตกรุ่น
เนี่ย นี่
เก่านอก
ยุงเต็มเลย
มันสีดำเลย
โอ้ยุงเต็มเลยพี่น้อง โอ้นี่นะจอ
ตรงรุ่น
เปิดได้ยังเปิดได้ยัง
กำลัง ทำสาย
อืมบอกฝั่งนู้นใส่แล้วเหรอ
อะไร
นู่นน่ะ ไหนลำโพงใส่ยัง
ใส่ขนาดแล้ว
ฮะ
ใส่ขนาดแล้ว
ตรงแคบยัง
ตรงแคบยังไม่ได้ทำใส่เลย
โอ
ใส่ตรงกัน้ชน
ยุงมาจากวัดหรือเปล่านี่หรือยุงอยู่นี่
มาจากวัด
โอ้โห
ใส่ตรงกันชน
อันนี้มันจอใหญ่กว่าเดิมเหรอ
โจมาจ้องม้าขาว
ฮะ
ของพ่อมันสิบ
แล้วไอ้ไอ้ไอ้ขุนทองเล็กกว่านี้ป่ะ
เล็ก
อืมอันนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่ในเก้านิ้ว
ดูหนังฟังเพลง โอ้ โอ้ก็ นานกันเนี่ยเป็นอาทิตย์เลย เอออยู่นี่สบายใจอยู่วัดมัน ยังไงไม่รู้ แมว
ปรุงแล้วไม่ตรง
ซื้อท่อมาใส่ยัง ยังอีก ทำไมไม่ซื้อที่ลำดวนน่ะ
ไปซื้อตอนกลับ
เอ๊ะ เดี๋ยวนั่งนั่งถูถูไปก็ดำปลานั่นน่ะเป็นสีดำ เนี่ย เดี๋ยวมันก็เป็นสีดำ ขนาดไอ้ ขุนทอง ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มดำแล้วครับ ไอ้ที่ปักอ่ะ จะเป็นสีดำแล้ว ฝุ่นมันเข้าไป เอาตอนแรกมันเป็นดาวตรงนี้เป็นสีแดงไม่เหรอ
เขาก็ดราม่า
ฮะ
ดราม่า
ดราม่าอะไร
ธงชาติญี่ปุ่น
ออกก็เลยเอาออก
ครับ
อ๋อ มันใช่เหรอ
อ๋อ ใช่
ญี่ปุ่นมันมีตรงกลางตรงนี้เหรอ
เป็นอย่างนั้นแหละญี่ปุ่น
นะแต่นี่มันเป็นวงกลมตัวไม่ใช่เหรอตัวนี้วงกลม
ใช่
แต่
ปกติญี่ปุ่นเป็นเหลี่ยม
ญี่ปุ่นเป็นสี่เหลี่ยมไม่ใช่เหรอ
ครับ
เอ๊ะไม่น่าจะเกี่ยวกันนะดราม่าอีก อ๋อไม่เป็นไรเอาออกแล้ว
ใช้พ่วงเลย ใช้อะไร
คันนี้ remap ตั้ง เก้าพัน นะ เก้าพัน
รอบตัดสามพันพอดี
หึ remap ราคา
ตัดเยอะกว่าคันนั้นอีก
ไม่มัน remap เยอะหรือเปล่ามันเลยคาดลื่นอ่ะ
อืม
ฮะ มัน map เยอะเกินไง มันเลยลื่นเนี่ยมันไม่จับ มันแรงเกิน
นี่เหมือนในคันอยู่ซีเกตอ่ะ
ต้องลด
อันนี้ รถหายเปลี่ยนคลัตช์ก็หาย ช่างเลยบอกถอดมาเช็คก็รู้แล้วว่าเป็นไร
หืม
มันมีตีนพวกตีนผีอะไรมันชอบเสีย
ไม่แต่เราไม่ได้ใช้โลกเครื่องสูงมันก็ไม่ลื่นไม่ใช่เหรอ
ไม่อันนี้มันลื่นเกียร์หกเลยดิ
เกียร์หกลื่น
พอพอเราใส่หกเกียร์ไปมันลื่นลื่นลื่นเลย
เกียร์หก
นั่นแหละเกียร์ห้าเกียร์หกพอใส่ห้ามันก็ลื่นไปเลย
นี่
ใส่หกมันลื่นไปเลย
อ๋อ
มันไม่ได้เลียเกียร์หนึ่งอะไรเงี้ย เกียร์หนึ่งจะเหยียบไป ปกติรอบตัด พอจะได้ห้าหกมันลื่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 นเลย น่าจะไม่ใช่ปั๊มคลัตช์เลย มันก็
ไปลองวิ่งดู วิ่งแล้วหนักเป็นไหม
เห็นรถหนักอ่ะ
อืม ตอนนั้นรถนนมันเป็นกับปั๊มคลัตช์ไม่ใช่เหรอที่มันคาลื่นอ่ะ
อันนี้มันโดดเลยคลัตช์มันมาตลอดไม่น่าจะใช่หรอก
หึ ต้องลองเปลี่ยนคลัตช์ดู
ถ้าเป็นกับปั๊มปั๊มคลัตช์มันเกียร์หนึ่งมันก็เป็น นี่มันเป็นแค่เกียร์ห้ามารอบปลายๆเกียร์ห้าหกอะไรเงี้ยเหยียบไปมืดเลย
อืม อย่าไปงืดเลยเหรอ อีกสองวันเสร็จไหม
ประมาณ มะรืนมั้ง ช่วยพี่ตั้มวิ่ง ลงงานแล้ว
โอ้ นี่ยกสัมภาระมาหมดแล้วบ่ เนี่ยมีบ่อเลี้ยงปลาด้วยตรงนี้ แจ๋วเลย
บ่อนี้เพิ่งขุดบ่พี่
ฮะ
เพิ่งขุดบ่
อืม
เอารถพี่อันขุดบ่
บอ
ขุดมือบ่
ตัวเล็ก
<laughs> ไมโครเล็ก
ครับ ไอ้ตัวเล็กอ่ะเดี๋ยวไว้ขุดคลอง
อืม
ไว้ขุดวางท่อ
ไม่ก่อนส่งงานก็ขุดเลย
ก็จะเอาขุดอยู่เลยอย่างขับเป็นก็ขุดวะ
โอเคครับเดี๋ยว
ให้ขับเป็น
อีกสองสามวันหนุนเสร็จ อู้กว่าจะได้วิ่งงานเนาะ
โยกโยก
นานอยู่
โอ้มตรงกลางดู เออ ตบตบ ไว้เลยเลย เอา
วันนี้ไม่ได้ไปดูไอ้เจ้านมเย็นเลย มัวแต่ ไปดูเจ้ามาขาว เอายางมาให้เขา
เขาชวนไปวิ่งงาน
หึ
ชวนไปวิ่ง
ชวนไปวิ่ง
สามไร่เขา
นี่เขาวิ่งตรงนี้เอง ห่างจากนี่แค่สี่โลเอง
ชวนไปวิ่งไม่ได้ไปเลย
นี่บ้านน้องกรุงตรงนี้
เอ๊
อู้ทางนืด
นี่โยมหมดรอยจะดาวปีสบายแบบคนหมดดีเรา คนกี่
วิ่งอยู่บ้านจะรวยแหล้วดีแล้ว
บ้านจะรวย เทอย่างโลก
อืม วิ่งในบ้านตัวเองไง นอนบ้านสบาย
ดีน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวต้องซีนนี่
เออไม่ซื้อกาวมาซีนนี่ฮะ ว่างๆก็ซื้อกาวมาซีนเลยนี่ ไอ้กาวที่พ่อซื้อไปซีนไอ้ขุนทองอ่ะ หลอดไม่กี่บาท
กาวคู่เสีย
เนี่ยก็ซีนรอช่างนุไปเนี่ย ไม่นานก็เสร็จ ร้านอะไรลำลำดวนมีอยู่ ซีนด้านบน เนี่ย ดูอะ
ฝาท้ายไม่ต้องซีลหรอกซีลแต่ฝาข้าง
นี่ซีนข้างบนเนี่ยนะ
ซีลไปหลุดมันเลยฝาท้าย
ไม่หลุดหรอก ซีนไม่หลุดหรอก
ทุบคือเก่าฝาท้าย
ลูกสาวคนนี้เล็กนิดเดียวเอง
ทำสีสามหมื่นนะนี่
ฮะ
ทำสีสามหมื่น
นี่นะ นี่นะทำสีสามหมื่น แพงเนี่ย
ก็ถามเจ้าของมายาว
นี่
ช่างนุถาม
อันนี้ก็สามหมื่นนะนี่ นี่สามหมื่น ทำสีสามหมื่น กระบะแสนห้า วันก่อนทำคลิปก็ไล่ ไม่ครบครับไล่ราคาไม่หมด ยังเหลือทะเบียนทะเบียนผมทำแสนสาม รีแมปเก้าพัน
ตัดสามพันรอบพอดี ตัดสามพัน
รอบตัดสามพัน
แรงกว่าคันนั้นอีก
หืม
แรงกว่ารถ ซิซีเกมอีกไม่ใช่
คันไหน
รอบไม่หมายถึงมันตัดเยอะกว่าแต่ความแรงพอๆกัน รถไอเอฟ ไอที่อยู่คันนะ
อ๋อ
คัดลื่นเท่ากัน
นั่นก็แปด อี ป่ะ
เป็ดอีอันนั้นก็แมปเต็มคือกัน อันนั้นตัดสองพันเก้า
คันนี้เขาไม่วิ่งดินเลยเนาะ ก็จอดทำตั้งนานแล้วเนี่ย กลับบ้านตอนไหนนี่
คำคำ
กลับค่ำแท้
รอดู
เลยโจมาจอดต่อเลย
เทเลรา
เลิกใหม่อุวินตา
อ๋อเทเลจะมาทำเครื่องเสียงป่ะ
เอ๊ รู้เถอะแกรถเนาะ
อ๋อ
ที่เก็บไปเอารถจากอูวินตานนะ บอกให้เอามาจอดทำต่อเลย
โอเครถร็อกกี้เนาะ
บาท
โอ้ตรงนี้บรรยากาศดีว่ะ บรรยากาศน่าถอน
เรื่องมันเดินการอ่ะน้อง
อืม
บอลบอลรุ่นประเทศเด็กโอ้ใบบนไงนู่นเพื่อนบ้านเธอสิ
เอาละคลิปนี้ก็ bye bye ครับพี่น้อง เจอกันใหม่ครับ สวยดีนะนี่ เดี๋ยวเราชมตอน เสร็จเลยแล้วกัน